เออเฮ้ย เออ อ้าเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บทุกคนดู อุ้ยหูแดงเลย สวัสดีครับวันนี้กลับเข้ามาอยู่ในช่องของ BankkyKitipat อีกครั้งนะครับ <laughs> ก็จริงๆวันเนี้ยแบงค์อ่ะมันได้ลองทำสิ่งที่อยากจะรีวิวไว้แล้วล่ะ ก็คือก็ต้องเอามาลองก่อนว่าเออทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยด้วยดีไหมและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ แบงค์ทำแก้วแตกไปสองใบคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ย ดื่มแบบเกาหลีเขาจะความหมายกันเออเกาหลีก็จะแบบมีวิธีการอะไรอย่างเงี้ยเออที่ผ่านมาเนาะก็จะเห็นความอินกับแบบเกาหลีเบาๆอะไรเงี้ยพอแบบอยู่บ้านนานๆอ่ะไม่มีอะไรทำไงก็เหลือแต่แบบการดูทีวีดูซีรีส์เกาหลีก็เป็นสิ่งเดียวที่เราทำเพราะดูไปนานๆดูไปมากๆหลายๆเรื่องแล้วก็เริ่มอินกับแบบอาหารเอยวิธีการกินเอยแล้ววันนี้ แบงค์จะมารีวิววิธีการดื่มแบบเกาหลีว่าทำยังไงต้องดูต้องดูเราต้องมีสองอย่างแล้วต้องมีน้ำชา <laughs> แล้วเราก็อาจจะต้องมีแบบน้ำยอดข้าวของเกาหลีนะเดี๋ยวแบงค์จะเติมเข้าไปในแก้วก่อนเติมเข้าไปในแก้วก่อนเอ โอ้โห บอกเลยแก้วเนี่ยนะสามารถเติมได้เกือบขวด <laughs> วิธีการที่แบบเขาจะต้องมาทำกันนะแม่งโคตรน่าสนใจมากเลยคือแบงค์เคยเห็นแต่ขอล้างก่อนนะเผื่อมีเศษแก้วเก่านิ้วล้วงแล้ว <laughs> แปลว่าสะอาดใช้ได้การกินแบบแบบเกาหลีมันจะมีแบบหลายแบบมากแบบที่ธรรมดาแบบแรกที่ทำให้ทุกคนดูก็คือ โทรศัพท์บอกว่าถึงเวลานอนแล้ว <laughs> และนี่คือน้ำยอดข้าวของเกาหลีนี่และวิธีการที่เกาหลีเขาจะทำกันก็คือเขาจะเทมันลงไปเทลงไปเลยปึ๊บแน่ แล้วก็เอาตะเกียบอะตะเกียบขึ้นมาอันหนึ่งใช่ แล้วก็ตี ทำไมมันไม่ฟูวะที่เกาหลีอะพอเทลงไปแล้วก็ตี เจาะมันก็ฟู อย่างนี้เลยอะโอ้ตายโคตรเฟล นั่นแหละนี่คือวิธีแรกเนาะที่เราจะดื่มแบบเกาหลีอะดื่มให้ดู อ่าแปลกจังทำไมน้ำชามีฟองแฮ่อย่าดื่มนะครับเราทำให้ดูเป็นวิทยาทานเนี่ยเรียกว่าแบบคนที่แบบอยากรู้อะวิธีของเกาหลี อ่า ต่อมาวิธีแบบที่สองอันนี้วิธีเนี่ยอันนี้คือวิธีที่วันเนี้ยเราทำแก้วแตกไปแล้วอะ ขั้นแรกเราก็ต้องมีน้ำชาก่อนไอ้อันนี้มันก็เป็นน้ำชาเกาหลีนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นน้ำข้าวของเกาหลีนะครับซึ่งเขาต้องมีแบบอาวุธลับนั่นก็คือ ตะเกียบคือเกาหลีอ่ะเขาจะใช้ตะเกียบเหล็กของเราก็จะแบบแบบบ้านคนจีนเนาะเราก็จะมีแบบตะเกียบแบบเป็นตะเกียบแบบพลาสติก คือข้อแตกต่างของตะเกียบเหล็กกับตะเกียบ คือข้อแตกต่างของตะเกียบพลาสติกและตะเกียบเหล็กก็คือตะเกียบพลาสติกอะสี่มุมอะคุณทุกคนเห็นปะมันเป็นอย่างเงี้ยสี่มุมแต่ตะเกียบเหล็กอะมันเป็นกลมๆคือพอเราวางแล้วอะแม่งชอบกลิ้ง ลองวางแบบหลายรอบแล้วอะคุณไม่สามารถทำได้นะตอนเนี้ยต้องขอภาวนาให้แบบแก้วของแบงค์ไม่แตกอีกนะเพราะถ้าเกิดแตกอีกก็จะเป็นใบที่สามแล้วนะการกินแบบเกาหลีอันเนี้ยเขาเรียกว่าการกินแบบโซเม็กก็คือแบบโซจูผสมกับแบบเบียร์ อะไรประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าโซเม็กมันมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากกินนะก็เดี๋ยวครั้งอาจจะทำคลิปรีวิวเนาะเขาเรียกว่าชิเม็กก็คือไก่ทอดอะที่มากินกับเบียร์ get ปะได้ปะเนี่ยเกาหลียังโยโยโยเมื่อกี้นะแต่จะเห็นหัวเหม่งสะท้อนแสงเบาๆอย่างเงี้ยอ่ะมาเรามาลองเลยดีกว่าวิธีการกินสุดพีคของเกาหลีคือแบบนี้ อันดับแรกเราต้องตั้งตะเกียบไว้ข้างบนแบบนี้ต่อมาเราจะต้องเอาน้ำข้าวเนี่ยน้ำข้าวของเกาหลีวางไว้ข้างบนแบบนี้ เอาปิ่มๆพอเพราะว่ามันจะยาก <laughs> เอาละนะทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะหนึ่งสองสามอายโยโยอายโยโย อ้าเจ็บเจ็บเจ็บโคตรดูมันดูจะไม่แรงแต่มันเจ็บมากนะเอาจริงๆอะเอาใหม่ เหี้ยเจ็บทำไมเนี่ยโอ้ย โอ้ยเจ็บทุกคนดู อุ้ยหูแดงเลยโอ้ นะ อุ้ย อุ้ย ได้แล้ว และนี่ก็คือวิธีการกินแบบเกาหลีคือเราต้องเอาตะเกียบมาแล้วก็หัวเคาะโป๊ะเข้าไปแล้วมันก็จะร่วงไปอย่างนี้แล้วก็ต้องดื่มคนเกาหลีบอกว่าเขาเลยเขาจะพูดว่าไงนะเฮ้ยถ้าคำแปลของญี่ปุ่นน่ะหลังจากคนเกาหลีทำเสร็จแล้วเขาจะบอกว่าคัมเบ้แล้วเขาก็จะต้องดื่มกันให้หมดแก้ว เฉลิมฉลองเพราะว่าแก้วนี้มันทำสำเร็จครับทุกคนไม่แตกแล้ว ออกก่อน จริงๆแล้ววัฒนธรรมของการดื่มที่ดีเราก็สามารถแบบดื่มได้ทุกที่ดื่มที่บ้านตอนนี้ก็เป็นโรคโควิดแล้วก็ดื่มที่บ้านแล้วแล้วก็เน้นย้ำก็คือเพื่อความบันเทิงผ่อนคลายเท่านั้นนะครับแล้วก็คลิปเนี่ยไม่แนะนำให้เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดทำตามนะแล้วก็ไม่แนะนำให้ทุกคนดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าแบงค์ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแต่ที่แก้วสองใบที่แตกไปอ่ะมันมาจากความบันเทิงของกูเท่านั้น ถ้าอยากจะให้มัน safe หน่อยอ่ะก็คือตะเกียบวางแล้วมือทุบแม่งก็ร่วงแล้วก็จะปะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเราอยากจะให้แบบอินกับเกาหลีอ่ะก็คือเอาหัวโขกโต๊ะทั่วไปมันอาจจะเป็นโต๊ะไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะร่วงง่ายแต่พอแบงค์อ่ะมาทำที่แบบหินอ่อนอย่างเงี้ยแล้วเอาหัวกระแทกลงไปอ่ะมันไม่เกิดการขยับของตะเกียบมันนั้นมันก็จะร่วงยากถ้าเกิดทุกคนอยากทำก็อาจจะต้องหาโต๊ะที่แบบอันนี้ขยับง่ายหน่อยแล้วก็เล่นอันนี้ก็เป็นหนึ่งเกมบนโต๊ะอาหารนะครับเพื่อสร้างความบันเทิง ถ้าครั้งหน้าแบงค์จะไปทำอะไร ก็ติดตามกันด้วยนะ ก็อย่างที่บอกนะ ก็ต้องกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ก็จะได้ติดตามเห็นคลิปแบงค์วันนี้แบงค์ก็ทำสำเร็จนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับไงเจอกันครั้งหน้า บาย